สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ สปริงเกอร์แรงแล้วนะคะ ตอนนี้แดดมากแล้ว เดี๋ยวจะย้ายไปทางนู้นนะคะ ให้มันทั่วถึงเลย นี่ตอนนี้สงสัยขี้วัวกำลังจะออกฤทธิ์แล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าเห็นมะเขือเขียวแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ มันก็แก่อยู่นะคะนี่ นี่จ้ะ ตอนนี้คุณแม่เอาร่มเล็กๆนะคะ มากางเพราะมันจะถูกกล้องเนาะ เดี๋ยวจะย้ายค่ะ เดี๋ยวย้ายไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเราขยับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ชุ่มดีค่ะ มะเขือก็กำลังจะเป็นดอกนะคะ เยอะแยะเลย นี่ แล้วทางนู้นก็จะเป็นทานตะวันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ นี่ประมาณ 50 ต้นนะคะ แต่ว่าได้ผลเยอะเลย เพราะว่าเป็นดอกทุกต้นแล้วนะคะ ก็จะมีมะเขือเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นมะเขือขาวเนาะ มะเขือเขียวนี่เขาเรียกมะเขืออะไรเนาะ มะเขือลายหรือเปล่าคะ นี่นะคะ มะเขือลายก็เยอะค่ะ เยอะเยอะ สวยแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ พี่ตีเอามาให้ค่ะ กำลังจะออกฤทธิ์เชียวเลยนะคะ นี่ทางนู้นก็จะเป็นกระท่อมนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเข้าอากาศแล้งเหมือนเดิมแล้วนะคะ ฝนไม่ตกตกเมื่อวานนี้ก็ไม่เยอะค่ะนะคะ นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูทานตะวันกันค่ะ มา ทานตะวันนี้นะคะ ออกดอกแล้วค่ะ ใส่ช่อเรียบร้อย แล้วดอกเขาก็จะหันไปทางทิศตะวันออกด้วยนะคะ ทุกดอกทุกงวงนะคะ มาดูค่ะ เมื่อเช้านี้คุณแม่ก็งงอยู่ว่า เอ๊ะทำไมมันต้องหันไปฝั่งนี้ด้วย นี่ค่ะ นี่นะคะ ใกล้จะบานแล้วค่ะ เตี้ยๆเท่าขาแม่นี่ค่ะ อันนี้นะคะ บางอันก็เท่า <laughs> หัวเข่าเนาะ <laughs> เท่าเข่าก็ออกดอกแล้วค่ะ แต่บางดอกก็สูงอยู่นะคะ ประมาณเอวนะคะ นี่ เรามาดูความแตกต่างเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวก็บานแล้วล่ะค่ะ ทานตะวันที่บ้านไร่นะคะ น้อยๆค่ะ คุณพ่อนึกว่ามันจะสูงก็เลยเอามาไว้ด้านหลังนะคะแต่ที่เราหยอดเม็ดขาวค่ะ ยังไม่ทันออกช่อนะคะ ก็เท่าขาเท่าเอวเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นสูงกว่านะคะ เดี๋ยวเรารอดูค่ะว่าจะสูงขนาดไหนเนาะ อันนี้เราก็ให้สปริงเกอร์ไปอยู่ค่ะ อ้าวไผ่ที่เราเอามาตอกเราเอามาตอกแล้วน้ำมันโดนเนาะค่ะ มันก็แตกแขนงขึ้นนั่นน่ะมันไม่ตายได้ค่ะนะโอ้เสียบได้ค่ะไผ่เนาะเสียบยอดได้ นี่ วันนี้แดดเปรี้ยงเลยค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ 11 นาฬิกาแล้วนะคะ 10 โมงกว่าๆ ละ นี่ เดี๋ยวทำคลิปวันนี้คลิปแรกนะคะ นี่ เอา กิ้งก่านะคะนี่ กิ้งก่าตากแดดละ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เขาเรียกว่ากระปอมนะคะ บ้านแม่ผู้ใหญ่เรียกกระปอม กิ้งก่าชูคอ อาบแดดนะคะ ตากแดด เขาจะชอบทำแบบนี้ค่ะเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกิ้งก่าตัวเล็ก แล้วก็จะมีอะไรคะนี่ อ๋อ แมลงมาเอาน้ำหวานนะคะนี่ เยอะเลยค่ะ เต็มดอกอันนี้เลย ทองอุไรนะคะ ไป เดี๋ยวจะไปดูคุณพ่อทางโซนนู้น ตอนนี้คุณพ่อก็รดน้ำอยู่ นี่ค่ะ จะไม่ให้น้ำบ่อยนะตรงนี้ เพราะว่าพริกของคุณแม่มันเปื่อยนะ นี่ มาดูต้นพริกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ กำลังเริ่มสวย เดี๋ยวเอาไอ้ขี้วัวมาเทใส่ก่อน นี่ อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ หอมทองนี่สามหน่อค่ะ แต่หน่อเล็กนิดเดียว เดี๋ยวคุณแม่จะหาปุ๋ยมาขุนเบิ่งก่อน นี่ค่ะ ไม่ค่อยโดนน้ำมันก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าแบบว่ามันเปียกเกินไปนะคะ น้ำมันโดนบ่อยมันก็เปื่อยลงนะคะนี่ อันนี้นะไม่เหลือฮอดใบแล้ว มีแต่กลาง แต่เขากำลังขึ้นใหม่ค่ะนี่ น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นใหม่ วันนี้ก็จะปลูกนะคะ เฟื่องฟ้านะคะ ปลูกไปเรื่อยๆ ค่ะนะคะ จนกว่ามันจะหมด นี่ นี่นะคะ โอ้ เหี่ยวแล้วได้นี่ ไม่ได้กินน้ำ 2 วันเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวจะให้อยู่ค่ะวันนี้ ก็ให้เขาสดชื่นเหมือนเดิมเนาะ ก็เริ่มเหี่ยวอยู่ เดี๋ยว แล้วก็ย้ายมาเรื่อยๆ นะคะ จนให้ทั่วหมดเลยน้ำนะคะ เฟื่องฟ้าก็ชอบเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ชอบซะเลยนะคะ ก็ชอบน้ำเหมือนกัน ถ้าไม่ให้แบบนี้นานไปมันก็ตายเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องได้ให้นะคะ แต่เหี่ยวแล้วนี่มันแดด แดดแรง โอ้ เดี๋ยวจะพา FC ล้มแถวนี้ละ คุณพ่อน่าจะล้างหินมั้ง เอาไว้ที่นั่งเล่นเนาะ ไปดูคุณพ่อล้างหินหรือเปล่า น้ำก็แรงนะคะ ตรงนั้นก็ นี่ตอนนี้แดดใกล้จะเที่ยงละ เพิ่งไปซื้อดินมาค่ะเมื่อกี้นี่ นี่เดี๋ยวพ่อจะปลูกตรงไหน เดี๋ยวถามก่อน อ๋อ พ่อทำอะไรคะ อ๋อ ล้างให้มันออกให้มันสวยแล้วก็นั่งเล่นได้เนาะ เออ เอาน้ำฉีดใส่ ล้างก้อนหอกก้อนหินนะคะ ออก ล้างดินที่มันติดอยู่บนหิน นี่ ปอกปลูกตรงไหนคะ อ๋อ เอาไว้ด้านในหรือคะพี่ อ๋อค่ะ แล้วก็จะเอาติดกับต้นนี้เลยนะคะนี่ เอาระหว่าง นี่เอาวางหินนี่นะคะ ปลูกขึ้นเลย เฟื่องฟ้า อันนี้จะเป็น
ก็ต้นที่มาขึ้นนั่น
แบบไหนก็น่าจะขึ้นนะคะพี่ แล้วก็เอาหลายสีเอาเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยค่ะ เอาให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้เลย เดี๋ยวไปเอาสีขาวนำ สีส้มนำ เอาหลายๆสีค่ะ จะได้แบบสีสันนะคะ ต้นใหญ่ๆนี้นะคะนี่ ให้มันเลื้อยขึ้นบนนี้เลย เดี๋ยวก็จะเป็นงวงลงมา มันก็จะได้สวยเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นแบบสวยๆละ นี่โขดหินตามธรรมชาติ หินก็เยอะจังเลยเนาะ <laughs> อันนี้ละเขาเรียกว่าภูเขาเนาะ มันถึงมีหิน ดีนะที่มันขุดได้เนาะ ห้องนงห้องน้ำ ไปทางโซนนู้นก็หินนะคะ ตรงที่แม่ว่าจะไปปลูกตรงนู้นนะคะ มันก็มีหลายสีแล้วก็จะปลูกตรงนี้นะคะ แล้วหลายสีเอามารวมกันเลย เดี๋ยวจะเอาใส่กระถางด้วยค่ะ เพราะว่าดินซื้อมาแล้วนะคะ นี่จ้ะ ช่องแม่ออฟจกกกอกนะคะ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ